สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ อันนี้มีขนมฟักทอง สังขยา
จะไปไหน ตา ดูตาก่อน ตาบุญตาก่อน กราบตาก่อน กราบดีๆ เออ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ไปไหม ไป
<laughs> ซุปเปอร์แสบ ตามหลวงตาไป <laughs> มา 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 มาเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ มืออยู่เตอ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
เผลอไม่ได้ <laughs> เผลอไม่ได้ จะไปไหนนะ
ป้าป้า
ติดยายจะชูเร็วออกมาออกมา ไม่
ป้า
รู้แล้วว่าป้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห โอ้โห เก่งเก่ง โอ้ โหไปหายายหายายไป หายายสิ หายายนั่งสิ
ทุจ้าก่อนทุจ้า
น่าจะด้วย
กินข้าวก้นบาตรนะครับ เช้านี้ เขาดูบรรยากาศ ข้าวล้มเลย <coughs> เมื่อคืน <laughs> โอ้โหดารา อยากเข้ากล้อง
นี่
อ่ะ <laughs> โอ้ ตามมาสวัสดีครับ ตามมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปถึง
เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยพี่น้อง ดูข้าวล้มอีกแล้วครับ ข้าว <laughs> แอดมินก็ล้มเหมือนกันนะครับเสียดาย ข้าวล้ม <coughs> อันนี้ยังออกรวงแล้วแต่ของเราเป็นข้าวหนัก ตั้งท้องอยู่ก็ล้ม ระเนระนาดประมาณ2 เท่าของอันนี้นะฮะ โอ้ยอุตส่าห์ฟูมฟักมา เวลาพระพิรุณมาทีก็โอ้ยเมื่อคืน มาอย่างหนักอย่างแรงนะลมก็มา น้ำก็มา ก็เป็นเหตุให้ข้าว ที่ ต้นสูงๆเนี่ย ล้มพรึดออกมาเลยนะพี่น้องแต่ข้าวที่เพิ่งได้รับน้ำก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ บรรยากาศยามเช้านี้สดชื่นเมื่อคืนฝนตกเย็นสบายพี่น้องแต่ว่า เมื่อวานก็ จัดงาน แจกข้าวแจกของก็เหนื่อยหนักเหนื่อยพอสมควรพี่น้องเลยไม่ได้ทำรายการงดเว้นอัตโนมัติ กว่าจะเสร็จก็ สะบักสะบอมนะครับ เช้านี้มาร่วมอนุโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ